เข้าใจหลักการพื้นฐานพร้อมทั้งดริปกาแฟเองเป็นภายใน 5 นาที ไปดูกันเลยครับ โดยที่ผมได้ไปทำการเสาะหาวิธีการดริปที่จะทำตามได้ง่ายที่สุดพร้อมทั้งผิดพลาดได้น้อยที่สุด แล้วระหว่างการแนะนำวิธีนี้เราก็จะสอดแทรกความรู้พื้นฐานของการสกัดกาแฟไปด้วยเลย ย้ำอีกทีนะครับว่าผมพยายามจะทำให้สิ่งนี้มันง่ายสำหรับคนที่จะเริ่ม หรือคนที่ดริปกาแฟเองอยู่แล้ว แล้วอยากมีอีกวิธีการที่ทำได้ง่ายขึ้น จะเป็นวิธีการของโจนาธานการเย่นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ผู้เขียนหนังสือ The Physics of Filter Coffee ที่เขาเอาการทดลองหลาย ๆ อย่างทางวิทยาศาสตร์มาใช้กับการสกัดกาแฟ แต่อย่างไรก็ดีวิธีการชงแบบ pour over ของเขากลับไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก รวมทั้งผมจะปรับเล็กน้อยให้เข้ากับมือใหม่ และทำให้มันเข้าใจได้ง่ายขึ้นด้วย โดยตัดเรื่องที่ยุ่งยากเกินไปออกไปก่อนสำหรับการเริ่มต้น แล้วคลิปต่อ ๆ ไปเราค่อยไปลงรายละเอียดมากขึ้นกันครับ Dripper โจนาธานแนะนำให้ใช้เป็น hario V60 แบบพลาสติก เป็น Dripper ที่ทำให้ความร้อนของน้ำและอุณหภูมิของ Coffee Base ลดลงน้อยที่สุด เพราะพลาสติกจะไม่ดูดความร้อนมากเกินไปเมื่อเทียบกับตัวที่เป็นเซรามิกกับตัวที่เป็นเหล็ก แต่วันนี้ของเราจะใช้เป็นตัว Dripper เซรามิกเนื่องจากเรามีแค่ตัวนี้นะวันนี้ก็เลยจะใช้ตัวนี้สาธิตไปก่อน และวิธีการนี้จะเน้น 3 หลักการหลักๆ ก็คือ even หรือ uniform extraction ก็คือจะพยายามสกัดกาแฟให้สม่ำเสมอหรือใกล้เคียงกันที่สุด 2 พยายามลดความผิดพลาดและความยุ่งยาก เพื่อนำไปสู่การทำตามทำซ้ำหรือ repeatability ได้ง่ายที่สุด ไปทำตามวิธีนี้กันเลยครับ เราจะใช้ brew ratio หรืออัตราส่วนกาแฟต่อน้ำที่ 1 ต่อ 16 ก็คือกาแฟ 1 กรัมต่อน้ำ 16 ml หรือ 16 กรัม ซึ่งสูตรหรือ recipe นี้เราจะใช้กาแฟที่ 20 กรัม ตั้งน้ำร้อนที่กาให้เดือด 100 องศา ถ้าเป็นกาแบบไม่ได้มีฐานแบบเซตอุณหภูมิไว้ ถ้าเป็นกาแบบเซตอุณหภูมิได้ที่ทุกครั้งที่เราวางกลับมาที่ฐาน มันจะกลับมาร้อนตามอุณหภูมิที่ตั้งไว้ ให้ตั้งอุณหภูมิความร้อนไว้ที่ 94 องศา ใช้กาแฟบดละเอียดค่อนหยาบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้น insert ไว้ให้อีกทีหนึ่ง Dripper hario V60 ขนาด 02 ซึ่งอันนี้จะเหมาะกับการชงแบบ 2-4 แก้วนำ dripper ไปวางบนแก้วหรือเหยือกเซิร์ฟเวอร์ นำกระดาษฟิลเตอร์รุ่นสีขาวนำมาพับตามแนวตะเข็บกระดาษ แล้ววางลงบน dripper เมื่อน้ำเดือดแล้วให้เท pre-wet กระดาษฟิลเตอร์ พยายามให้ทั่วที่สุดและให้กระดาษแนบไปกับ dripper ให้มากที่สุด เทน้ำ pre-wet ออกจากแก้วหรือเหยือก แพตาชั่งแล้วเทกาแฟบดของเราลงไป อย่าลืมดูด้วยนะครับว่ากาแฟที่เราเทลงไปเนี้ยเท่ากับ 20 กรัมตามที่เราต้องการหรือเปล่า เขย่า dripper เบาๆ ให้ผงกาแฟที่เราเทลงไปมีหน้าที่เรียบ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า flat coffee bed นะครับ ใช้นิ้วจิ้มกลาง coffee bed เพื่อให้เป็นรูตรงกลาง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิด dry ground หรือว่าผงกาแฟบางส่วนไม่โดนน้ำระหว่างช่วง blooming แทตาชั่งแล้วกดจับเวลา เทน้ำ blooming โดยเริ่มจากรูที่เราทำไว้ โดยใช้น้ำเป็น 3 เท่าของกาแฟ ซึ่งตรงนี้ก็เท่ากับ 60 กรัมนั่นเอง ทำการเขย่า เบาๆ รอจนน้ำถึง 40 วิ ก็มาเทน้ำแรก เทน้ำเพิ่ม 130 กรัม ให้น้ำรวมทั้งหมดอยู่ที่ 190 เมื่อน้ำลงไปประมาณ 2 ใน 3 ให้เขย่าวน dripper 2-3 ครั้ง พอน้ำลงไปเริ่มจะถึงเห็นผงกาแฟหรือ Coffee Base แล้ว ให้เริ่มเทน้ำสุดท้ายหรือน้ำที่ 2 อีก 130 กรัม รวมเป็นน้ำทั้งหมด 320 สิ่งสำคัญก็คือเทน้ำให้ปากกาอยู่ในเลเวลเดิมตลอด แล้วพอน้ำลงมาได้ถึง 2 ใน 3 ก็ทำการหมุน dripper อีกครั้งหนึ่ง รอจนน้ำกาแฟหยดจนหมด จะใช้เวลาประมาณ 2 นาทีครึ่ง ไม่เกิน 3 นาทีครึ่ง จะเห็นได้ว่าการชงครั้งนี้เราใช้เวลาประมาณ 3 นาที ซึ่งเป็นเวลาที่เหมาะสมมากกับการดริป ในสูตรการดริปนี้เราจะปรับแค่เบอร์บดก่อน ก็คือว่าถ้าเวลาเร็วเกินไปเราจะปรับให้ละเอียดขึ้น แต่ถ้าช้ามากกว่า 3 นาทีครึ่ง พยายามปรับให้หยาบลง วนเหยือกเล็กน้อยก่อนเทเสิร์ฟกาแฟ เหตุผลที่ผมเลือกสูตรการชงนี้มาเป็นสูตรเริ่มต้นให้เพื่อนๆก็คือ 1. ไม่มีกำหนดเวลาตายตัวของการเทน้ำมีแต่เรื่องของปริมาณน้ำที่เท แล้วเทน้ำแค่เพียง 2 รอบถ้าไม่นับรวมการ brew 2. ตัวแปรที่ใช้ไม่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาของการ brew ทำให้สามารถโฟกัสอยู่แค่ 2-3 เรื่องก็คือ การเทน้ำให้สม่ำเสมอและทั่วถึง และปริมาณน้ำที่เทในแต่ละช่วง 3. มีเทคนิคง่ายๆที่ใช้เพื่อลดความผิดพลาดในการชง ก็คือลด dry ground หรือผงกาแฟที่ไม่โดนน้ำในช่วงของการ brew ด้วยการที่เอานิ้วทำเป็นรูตรงกลาง แล้วก็มีการ spin หรือ swirl ก็คือการหมุน dripper เพื่อลดการ channeling การ channeling ก็คือน้ำกาแฟไหลไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไป และลด high and dry ก็คือขอบของผงกาแฟด้านนอกโดนน้ำน้อยกว่า part อื่นหรือส่วนอื่น